สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนาย pop จากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ คั่วกลิ้งทอดนะครับ ส่วนประกอบก็มีดังนี้เลยนะครับ นี่เป็นเนื้อสับนะครับ ผมใช้เนื้อส่วนสะโพกนะครับ ก็จะมีปนมันมาเล็กน้อยนะครับ ไข่ไก่ครับ อันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้านะครับ เป็นแป้งมันนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องแกงคั่วกลิ้งนะครับ เป็นเครื่องแกงใต้นะครับ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ ที่เหลือก็จะมีส่วนที่ใช้ชุบทอดก็จะเป็นพวก เกล็ดขนมปังแล้วก็ แป้งชุบทอดอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปรุงรสก็ใช้แค่น้ำปลานะครับ เหมือนทำ คั่วกลิ้งทั่วไปนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ครับก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ นะครับเราจะเริ่มผสม เนื้อสับกับ ส่วนผสมต่างๆนะครับแล้วก็เริ่มด้วยพริกแกงคั่วกลิ้งครับ แล้วก็ แป้งมันนะครับ เพื่อให้เนื้อเขาเกาะกันดีนะครับ เราจะมี ไข่ไก่นิดหน่อยนะครับ ปรุงรสก็น้ำปลานะครับ ธรรมดาเลย ก็ มะกรูดหั่นฝอยนะครับ จะได้คลุกที่ได้จบไปเลย ก็ขยำเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่มาดูกันทีนะครับ เดี๋ยวพอขยำขยำไม่เสร็จก่อนมาดูทีนะครับ ครับนี่ผมก็ผสมเข้ากันดีแล้วชิมรสชาติก็ใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะครับสำหรับ สูตรตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นสูตรที่ไว้ เหมือนกับว่าทำไว้ทานเล่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผ็ดมากมันก็จะไม่ไหว นี่ผมจะ ทำการห่อเจ้า ไข่เยี่ยวม้าเลยนะครับ ฮะแบะแล้วก็ ค่อยๆห่อนะครับ ไข่มันค่อนข้างใหญ่สักนิดนึงอาจจะ ค่อยๆห่อใจเย็นนะครับ ค่อยๆตบไปนะครับ อ่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ก็จะได้เป็นลูกกลมๆประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะนำไป ชุบไข่ชุบ เกล็ดขนมปังแล้วก็เอาไปทอดต่อนะครับ อันนี้ก็พอปั้นเป็นก้อนได้แล้วก็มาชุบ แป้งทอดกรอบนะครับ เราจะชุบทั้งหมดสามชั้นนะครับ มันต้องนุ่มต้องใจเย็นด้วยนะครับ ฮะอย่างนี้ก็ตามด้วย ไข่นะครับ ชุบไข่เสร็จก็ตามด้วย เกล็ดขนมปังนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราก็เอาขึ้นไปทอดนะครับ เราก็จะได้เป็น คั่วกลิ้ง ทอดนะครับ ข้างในก็จะมีไส้เป็น ไข่เยี่ยวม้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู การทอดกันต่อเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาเจ้าคั่วกลิ้งมาทอดแล้วนะครับ จะทอดไปเรื่อยครับ จนเขามีสีน้ำตาลเข้มนะ เพราะว่า ถ้าทอดด้วยไฟแรงมากเนี่ย เดี๋ยวข้างในก็จะไม่สุกครับ เพราะว่ามีเนื้อค่อนข้างหนาอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันทีนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ทอดมาสักพักแล้วนะครับ ไข่ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ก็เริ่มจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตอนประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยว เอ่อเราไปนะฮะจัดจานแล้วก็กินกันตามระเบียบนะครับ ครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนูในวันนี้ คั่วกลิ้งทอดนะครับ โดยจริงๆก็จะข้างในก็จะมีเจ้า ไข่เยี่ยวม้าอยู่ข้างในด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชิมดูว่ารสชาติก็จะเป็นไงบ้างนะครับ ก็ที่ทำวันนี้ก็ตั้งใจจะทำเป็นประมาณว่าเป็น ของเป็นกับแกล้มประมาณนี้ครับ กลิ่นก็เป็นกลิ่นคั่วกลิ้งเบาๆ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เครื่องแกงเยอะนะก็ต้องการแค่รสเผ็ดนิดๆนะครับ เพื่อจะ ได้กลิ่นของเครื่องเทศแล้วก็ความเผ็ดเล็กน้อยนะฮะ
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนา โปรดให้จังหวัดสุโขทัยเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ หกสิบ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันหน่วยแพทย์กอสวจังหวัดสุโขทัยประกอบด้วยแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกร
อืม
พยาบาลและอาสาสมัครจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง คน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามรักษาผู้ป่วยตาต้อกระจก
เริ่มจากเปลือกข้างนอกก่อนที่ผมเอาไปชุบ
สองร้อยคน
ไข่ชุบ
จัดกิจกรรมรณรงค์ความสะอาด
เกล็ดขนมปังนะก็จะมีความกรอบเคี้ยวไปก็มีความกรอบอยู่แล้วก็
โรงเรียน สิบห้า โรง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ตัว เนื้อที่สับไว้แล้วก็
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
คลุกเคล้ากับ เครื่องแกงคั่วกลิ้งก็มีความเผ็ดนิดหน่อยนะไม่ได้เผ็ดมากนะครับเผ็ดเค็มๆก็แต่ยังได้ความรู้สึกว่าเป็นคั่วกลิ้งอยู่
สมาชิกกอส
ยังหอมเครื่องแกงขึ้นอยู่ชัดเลยแล้วก็ ตัวไข่เยี่ยวม้าข้างในเนี่ย ก็มีความมันครับกินเข้าไปก็ก็ตัดรสชาติกันลงตัวแบบกลมกล่อมนะครับก็เหมาะกับเป็น
ออสว
กับแก้มนะ
ที่สุโขทัย
ทานกับเครื่องดื่มเย็นๆได้สบายเลยนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจสำหรับเมนูวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอจบคลิป คั่วกลิ้งทอดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ให้ ผู้ที่มาสมัคร
ก็ได้จัดการที่เหลือต่อนะครับพร้อมกับเครื่องดื่มเย็นๆที่ผมเตรียมไว้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ตั้ง